นี่ก็เป็นตอไม้ตอแรกนะคะ ที่เราทำการกำจัดด้วยวิธีนี้ค่ะ ตอนนี้ก็แห้งไปเลย ตอนนี้เป็นตอของต้นตีนเป็ดนะคะ หรือต้นพญาสัตบรรณค่ะ เม็ดมันน่าจะลอยแล้วก็ปลิวมาตกในบ้านดาวนะคะ เราใช้วิธีนี้ประมาณ 2 อาทิตย์แห้งเหี่ยวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองแกะดูเนื้อไม้ก็แห้งแบบนี้เลยนะ และวันนี้ดาวก็จะทำการกำจัดตอข่อยอีก1ตอค่ะ วันนี้เกลือที่บ้านเนี่ยมีแต่เกลือเม็ดไม่มีเกลือป่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเกลือเม็ดมาตำให้ป่นๆแบบนี้ก่อนค่ะ พอป่นแล้วตักเกลือใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากที่ได้เกลือมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยดาวก็จะใช้เป็นน้ำมันพืชเก่าค่ะ หรืออยากจะใช้เป็นของใหม่ก็ได้นะคะ เราใช้น้ำมันพืชใส่ลงไป โดยดาวจะค่อยๆใส่ค่ะ แล้วคนๆดูเอานะคะ กะให้พอเป็นเนื้อครีมๆค่ะ กะแบบไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นต้นข่อยค่ะ เราก็ตัดให้สั้นที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีกิ่งแขนงติดอยู่บ้างตัดออกให้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือต้นข่อยขึ้นอยู่ชิดติดกับต้นไม้ที่เราปลูก แต่เราต้องการกำจัดแค่ต้นข่อยต้นเดียวนะคะ เราก็จะเอาสูตรนี้เนี่ยทาลงบนแผลที่เราฟันหรือว่าที่เราตัดออกแบบนี้ค่ะ และถ้าเราทาเช้านี้เย็นนี้ฝนตก พรุ่งนี้ทาใหม่อีกสักรอบนะคะ ทาไว้แบบนี้ประมาณ 1 อาทิตย์ ตุยแน่นอนค่ะ